ไปทำศัลยกรรม ขอแนะนำเป็นหยุนหนานไป๋เหยากล่องเขียวตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหยุนหนานไป๋เหยากล่องเขียวที่จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมนั่นเองค่ะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ ห้ามพลาดหยุนหนานตัวเด็ดตัวนี้ได้นะคะ หยุนหนานนะคะหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีหนึ่งแผงทานได้ประมาณสองวันนิดๆค่ะ จมูก ปาก ตาแนะนำอย่างน้อยสามกล่องนะคะ เคสดูดไขมันแปลงเพศนะคะ ขอแนะนำอย่างน้อย สี่ถึงหก กล่องนะคะ ด้านในนะคะที่เป็นแผงนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะแบบนี้เลยค่ะหนึ่งแผงนะคะ ก็จะมี สิบหก เม็ดนะคะ เป็นเม็ดสีส้มและก็เม็ดสีแดงตรงกลางนะคะ สำหรับใครที่มีแผนจะผ่าตัดนะคะ ขอแนะนำให้เผื่อเวลาขนส่งอย่างน้อย สามถึงหก วันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทันทานก่อนผ่า ถ้าเราทันทานก่อนผ่านะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ สวยไวยิ่งขึ้นเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดที่ตะกร้ากันไปได้เลยนะคะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอทไซน์ Surgery Care หรือโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ดสาม ค่ะ